การบาบนี้อันนี้อันนี้คุมพักยังไงเป็นคุมเป็นคุมอยู่ักแต่งวะเสร็จมือกระต้มเขาควายเนี่ยนะทั้งเนื้อเขามาเท็ดกระต้มเนี่ยนะยอดเลย กาบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีตอนรับทุส่องบอธบรรนาเ้าเก่าทุนเลสบายดียามเศ้าๆทุนเือนเศร้าื้่นี้อากาศกะหนาวยื่ทุนเลแต่กะบ่นหนาวแห้งไปได้ธรรมดาพอดีพอดีนอนสบายทุนเลยหาก้วยโซ่เข่า หาเขาช่วยบางยาหนิกำลังว่าจีต้มข้าวต้มห่อข้าวต้มบางยาหน่ห่อข้าวต้มเขาควายว่าน้ำหวานน้ำฝนเ่าอยากกินนี่หอ่หอห่อนด้วยใบแขมนู่นนี่กับใบทัวห่อใส่กันนี่เ,เซออันนี้เซไว้เห็นมันไสก้ก่อนเห็นมันในไสก้ก่อนเวลาเอาต้มมันจะกุกไว่เนี่ยต้มเขาควายนั่นเนี มันจีเร็ดแหลมข้าวต้มมันเสน้นนี่สลายคนไทยเหนือเขาหมักหอ่อกับคนไทยลือ้อนี่เผาลื้อนะมันในซะก่อนให้มันในซะก่อนจะค่อยอ็นต้มเอาละแซ่ไว้พอดีกินขา้าวเส้าแล้วจะค่อยต้มแล้วก็หาเห้เวียกต้มมันเขาแม่นอมหวานกำลังหดผักอยู่กับบิณฑป้อนเพิ่นลูกชายกันเลย บรรยากาศยามเศร้าทุกคนนี่ตะเวนกำลังสิขึ้นเมนาวานกำลังโหดพักอันนี้อันนี้คุมพักอย่างนี้เป็นคุมเป็นคุมอยู่มกแตงวะปลูกปลูกมกแตงก้นเป็นคุมเป็นคุมเพื่อบพให้อย่างฟุ้นอย่างไหลออกโถกโจกโจกตามหูนี่ ครับปลูกกันนั่นแน่บักเพชรคือปีกายนะบักเพชรหาเขาปลูกนะพอได้กินพอปีนี้จะค่าปลูกเพชรเนี่บริสุทธิ์เพชรกินได้ได้พอเพชรเขาปลูกกินเองหาก็เซ็มภายในออกเถอะปลูกทั่ม,ม,ม,มือ เส,สญญาทิ์จันทร์หากอะไรซีมือทิศหนึ่งผมเป็นอย่งแต่งอกนะหอมบัวนี่หาก็บ่งกำลังกำลังงามรอดมากเลดเกือบชิบวารอดหอมบัวกะเอาส่งองอันแรกอะมไ่ได้หดน้าหดในเลยป่าไว้อยู่หาก็มาบ่งใหม่กำลัง <Okay. S 1> กำลังเกิด ลังปรุงใหม่อีกปเบปิ่งหมาได้ลูกแล้วทุกคนหมาน้อยหมานะได้หกโตหมากะได้ขุมพี่ดิเมนไปแล้ว <c oughs> <c oughs> มาแล้วฮะนะกำลังว่าเมย์ก็ไปแล้วหันมาแล้วบอลนะเนนะ่ อ๋อ้มองอยู่มันมันหนาวยามหนาวมันออกลูกออกในถ้าในหูปวก น้ำหดผัดได้บักกะเดิงเห็ดบักกะเดิงไงเลยเฮ้ยอดูได้อี่หอดนะอนเลยผู้ดีในแล้วเซไปดดนนะเดี๋ยวปิดสมองเดยวเราจับถ้าจับเบิ้งมันแข็งๆมันถัว่ามันในนะ นไหนนะเอาข้าวต้มลงเลยนแบบนี้ต้มไว้ต้นสวยต้นสวยสุกนี่ห่อหลายๆห่อเพื่อเขาน้ำหวานน้ำฝนแปงเฮียนเมื็อแงต่ฝากน้ำเขาผาถ่าวม่เนถ่าเมือเขากินเขาจะกินเมื็อมาเองนะเมล็ดมเองบ่นี่แหละไรเมล็ดมาเองทนไหมเมล็ดเมื่อนอนบ้านมเมล็ดนะเม่อนอนหวานนอนนะอุ้แล้วข้าต้มเมื่อตอน เอาลูกที่จะบ้านโอ้หอหลายได้ซาวปลายหอเห็นไ,ไหมนี่นี่เฮ้างข้างรยบร้อยละ่ะใส่แล,ะละ้วล่ะมีแต่มื่อสวยมันสุกนะเดี๋ยวเอามากินมาซิมเบิองว่าจะเป็นยังไงนี่ให้เขากินน้ำก่อน ขายเวียกตอเฮ็ดหัวสวนน้ำเร็วก็มันนี้ขื่นปลาสิส่วนจะบริขื้นง่ายแล้วทุกคนปรมานี้นะรถเพลเลยถ่ <c oughs> านโกนมันต้นขายมันต้นได้เงินจะคอยเอารถไปแปลงมันเล่งใบอยากไปเลยจนเป็นอย่างตื้อตื้อตื้อเปลนได้หมเลยไปสร้างเขาเบิ่งก่อนเล่งมีแต่เสียงอ,อู้ตีนแล้วใบอยากปินก็มันนี้นะมามาทุกคนขา้าวหน้ำกันได้กลิ่นทำบุญนีก่กะ นี่เมนูเด็ดเลยทุกคนนี่อันนี้เป็นไข่ย่างหังไข่ไก่เนา่านะสองหน่วยเขาหานเสาว์มานียกับแจว่วจำแจว่วอามาพอนเฮิดน้ำมามา,าประมาณนี้ตอนนี้ได้กินตอนาาเสาว์นี่นี่เด้อหอยใหญ่เขาแก่น,น้ำกันทุกคนนี่หาเฮ็ดเวียเช็ญงานตอนสวยเขาไปซอกหาเจออะไรป่ามากินเน<อ><ด>ือิ่ม<ว>แล้วมาจุไฟหม้อกขอต้มก่อน ข้าต้มนี่โอ้ได้การบาไหนไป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 เวียก่อนทนบันนี้นะเลิกมันเวียกกับไปหาในยุ่งในกลิ่นที่ทหาลายใด๋ยไปในหูเถอะเลิกมันสวยเพื่อแหละแต่เอุ่นทองเขามีเลยกระต้มอุ่นทองไว้ก่อน เมยทุกคนนี่หาไม่หลักหัวเพราะหลักเก่ามันดอกแล้วชาวหลักใหม่ไปแซมใส่ไปนี่ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วพักพ่อนเขากินน้ำก่อนตอนแรงๆจะค่อยไปปักหลักทุกคนเลยค่อยไปฝังมั้นะแต่น,นี้ไปหากินเขากอนจากแม่น้ำวาทายังกินบุกเลยมาเลยมาแต่ทางป่าแล้ว เส็นกินมเนี่ตับมะฮุงคือเก้าอ่าตับมุงเลือแก้นหุงเลื่อแก้นได้มอาอนี่ได้เช็เชสวัสดีเมน,นูตับหุงมน,น่ตบุงคือเก้ามะฮุงผ่หเนี่ยแต่แก้วคือคนเออต่แก้วคือขนบ่อ <c oughs> <c oughs> ้วไปเอาเลยเ้วบอกคอด้มะฮุงด้เด้ย <c oughs> อยไ้เด้อบไหกรยาเอาเลย อ๋อท,ที่เหม็ดเลยหัวต้มนะปลาลูกทรายมันลอยกินเบิดแล้วคนฮะต้มด้วยเครื่องหม้อเหลือหาหกอันโอ้ผ่านกลิ่นเหม็ดเลยมักถั่วจนดำไม่แซ่บเลยโยโย,ย่ใส่มันแซ่บนี่ยทั่วอันนี้ต้นเอื้มมอนยังวะทิ้นกะตับหุงอืม พ่อได้หนูด้วเห็ดอัวดอกแคนี <te> <eye Hayır. S 1> ่ตยดอกแคเห็ดอัวแซ่บนี่อหนึ่งเจตบุมีหนูเมล็ดจะไปเลาะใส่เบิ่งถือบ่ไปเห็ดอัวดอกแคกินข้าวต้มก่อนคุนเครื่อนด้วยข้าวต้มรอมาก่อนเห็ดแล้วยมพันธุ์ซีมใช่ไหมาซีมเบิ่งมาเนี่ยนะใช่ครับเกือหมดสายมากินเบิดก่อนเลย เสตเพียงกระต้มเขาควายนี่นะทั้งเนื้อเขามาเค็มกระต้มนี่นะต้มเขาควายเออเขาเบิร์แคมหลายเบิร์แคมหลายทั้งเนื้อกับจูนแถวอย่างกับไตลื้อมันไตลื้อตองย่างอ้าตองย่างคิวเลยม่ได้หอมเนสมันฉุกเลยมันไม่ได้ตีเนสยอดเลย อาอ่ทัวดำมันสา,า,ามารถกินเนือคี่สุกๆมันเย็นเมื่อวานนี่คือหัวขาดนระยะบุษุกฮ้อนหน่อยสุกไปครับ แค่ก็เขาพ่อเขาต้มหมูเลยแห้งแซ่บครับที่หมู์ผสมแซมใช่ฝานแล้วเลย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Một Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn đĩa ông cổ cả sụp gibber sụp nó gibber sụp nó sụp nó nó sụp cọ là nằm xẹp cố gắng mùi dâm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  đẹp dâm mùi dâm đẹp dâm mùi dâm mùi dâm mùi เมนตุ้งเมนบแซ่ของแท้ของแท่บแลกตัวนั้เป็นอะปลุกตัวนั้บอกมันม่เบ็กตะกินวมันไม่เขานเลยเ้ยอัเข้ากับนนใส่บุกหงมนูตับบุกหงมอนเดิมจะดาจะเป็น,นะตัวนี่ตับบุกหลายอะไรแล้วคันกีกาดมดนั่ <laughs> นหลกะ นี่ตำหุงห้งนี่ก็ตำหุ้งเมนูหลักเมนูเด็ดคือตำบุ้งสีแสนเป็นตดดัวแซ่บเนาะเพราะว่ามันเหลืองอืวมันเฮียนะปากหกมั้ย เกลือละแซ่บบ่อนบางฮงทาเกลือสิมันดูสิมันเขาบอกว่าสิม่น้อยเนาะข้าวกลินแล้ะเสือร้ายอันนี้กินอันนี้กินอันนี้นะกินพันเติงพันเติงสิมสีมเนี่ยน้อยกินหลายหลายอือใช่ เบ้างแลเจตอมนเรือง,อง,องยำในนี่และบอแล้วนี่เมนูหาก็ัิทีประมาณนี้อนเลยน้ำมะเช็บเกันตับบฮุ่งตอนง่งายๆของกับกับหมัก เออผักบลรพาของกับนะก็มักะทินนี่ทกนาทีแกกินในมักกะทินนี่กันจากบลรพานะนี่ผักบรพาน้ำกับอันนั้นดผักบรพาน้ำกับิปิเบเซบกับปิงเบหรือกับมันปิิ้นทุนผักบรพาน้ำนี่ขนาดถินเอกะทินของกับประมาณนี้ สลัดยังไม่พันยอ,อ,นอ่ว์พะกาด่ะผักบุรพาคิ้วผักในผักบุรพาเนี่ยคิ้วคิ้วแซ่บคิ้ว,ว,วอะหอมจ้ะ

phụ tải hoạt động hoạt động nhắm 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 อเขาอิ่มไปแล้วยังไม่น้ำหวานเนี่ยโมอิ่มปันนี่น <laughs> หัวใจหัวใจจังอ้วน <c oughs> บุล,ลือชีว่าชีโบ,บลเลบิร์ตนะ <c oughs> เกี๊ยงเ,เจ้าของต่ำเองเชบ ตอนนี้คํำแล้วตอนนี้ก็อ่าตะเวนที่ตกประมาณหามงปลายดิหาหมงปลายได้แล้วเนาะมันเนาะี้เปลายะมง้ันี้จะเดินทางกลับเมือง้านบ้านมันนี่เขาเนาะเมื่อาหาเาขานา้นาม,มากินเพราะเขากินเบิดแล้วกับมันนี่ในกินแรงเขาไมา่นี้กับบางเทอาเขาเนาะมันต้น <laughs> อาหารแรงอาหารแรงได้แล้วนี่มันแกวเ,เมื่อหมกหมกแล้วก็มองเขากินแล้วก็นอนอยากกินปอนปอน,นะป,อนปอนมักได้เปอนเนาะกินบ่ปอนฮะกินบ่เนี <c oughs> กแมงมันกันน่ะเออมันะแต่ไรแมงมันจะขมขบบมนมันบ่แมงในบ่อขมอะไร มามันแก้วพอกินลูกแก้วน้อยพอดีแซ่บหมกมันแก้วหัวน้อยน้อยน้อยพอดีแซบเอาไปมั้งน้อยน้อยพอดีโพงคักนันเลยมาเธอบอกแวเฮียได้วบบรึนะจ้าค่ะ บ่มทะกอนรางวันนะราหวันเหรอข้าวหอมเหรอพุกอะไรปอนเก็บมันไปขายปอนบ้อตุปอนไปนางตลาดได้ปอนวัดมันวัดมันเบิดมือไหมปอนเนาะวัดมันมาขาย เอดี๋ยวเมื่อนอนบ้านแล้วเห็นปอดมันนี้เดี๋ยวเมื่อแต่วานน <c oughs> ไปไปาี่ไปใบได้ไปปลาได้เดีท่ากลับบ้านี่นนีนะ้กว่าเชือกซีเสาซีหน้ามาันติดแน่ก็ไม่เลย ก๋เฮือนกับปากระต่าเลยเนาะมือไงกระป๋าดีกระปดีกินกระต้มเขาควายเศรบป้อเศรษเขาอยากอามาต้อนหากมาหอดพอดีคำมาหอดกะอู้หินปอนกินเบิดบตกรหลายไหมกินอียูกุ๊กกุ๊กกุกุกกะต้มเขาควายใส่ในถั่วข้าหมันลนถั่วไหล เก้าวจอดสามเมตดบุมีแนวกินได้เหมือนเฉยหมกมันมองมันน่ะหอยนะแบกมาทั้งท่านเอาไว้เห้ออจ้ามีหอยบอออ้อมหอยกินท่านเลยเบื่อดลอืมเห็ดอ้อมหอยกินไหมจ๊ะแบกมาทั้่นะหอยหอยน้ำหวานเก็บมาดูวยาจะไปเห็นในครูน้อยเดียวเฮ้ยเห็ดอ้อมกินมาเนี่อ้อมหอยอะไรกิ่นนะ เห็ดออมหอยบออาน้ำหานตอกคนหอยก็เป็นนี่ไหมเหมนว่าจะหาแล้วนะต้องฟันมือได้ป้าเตเตหงหาก็ได้สิบหน่วยชได้กินงบอเมืนนี่มืนมาต่อยดุบ่ายโมงเขาเลยนี่เห็นฝนปอยนฝนปอยฝนต่อยสิ น้ำผลเราองดูบ้วีย nah, น้ำฝนเป็ดด no. ิบอแต่คนหอยนะส่งบอกอ่อนนะน้ำฝนวใครก้อยหวานน้ำฝนทรงน่คืออยู่บนอน้ำฝนในนอสัางฝันมือไรบัวพานดอกเฮ้เจ้าไปบันนี่เจ้าสิงจะผ่านนะเจ้านได้กินได้บุญนี่ได้ได้ให้เม่ให้เม่ตะตย เราได้กินง่ายเลยนี่ออมหอยสุกแล้วทุกคนออมหอยกินแรงมาเลยสุกแล้วเมนูแห้งต่อนะทอดปลาทอดปลาทอ,อทอดปลาต่ออีก มามานี่เขากันทุกคนนี่นี่กินเขาจิประมาณนี้นี่ทอดทอดทอดปลาทอดก้างลูกกินบ่เบิดแล้วทอดลำนี่นี่ทอดก้างมันกับมันหอยมามาฝนหวานนี่เข้าเร็วเร็วมาดักแกงก้างนุ่มเด็ดคือกินหอยกระสามันมาลูก ไว้อัน้อแค่แบบแบบอ้อมหออนฝนาอยากน้ำฝนเนานะฝน,นไม่กิน,น,นม่ิ้มนะ นี่จะเป็นทอดปลาเนี่ยนะกลางมันกลางกับไว้เหลือ,อเบกือบมดนะกินกะอั้นก,นนะา,งก,กางมิดก่อน สองแม่ลูกอินฟ<ช>อนเลนเท่าซับจอ่ะ,อะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบอกขอบใจเพื่อนสุณทุขคนขับสมคลิปจิตเตจบโอกาสหน้าคลิปหนา้าเจอไหมคลิปนี้บายบายสบายดี